ดูสิว่า
ขอบคุณค่
เย
ดูสิว่าเขา
ะ
้
จะเลือกรูปหน้าไหน
เย้
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะยก
เก็บเค้ก
โอเค
ยก
ระหว่างที่
อ่ะยกถือไว้ก็อ่ะ
ระหว่างที่จะนำเค้กไปเก็บนะคะก็
ดิฉันนางสาวเจนิษฐ์โอประเสริฐขอประกาศจบการศึกษาจาก BNK สี่สิบแปด ค่ะ ก็ประกาศก่อนที่จะพูดไม่รู้เรื่องนะคะ เมื่อกี้จริงๆนะคะไม่ได้หลอก อ่าอ๋อทุกคนบอกว่าทราบค่ะ เอาจริงๆป้าตอนแรกอะวางแผนไว้ไงรู้ว่าคือคือมันไม่มีวันลงให้ประกาศแล้วไง ก็เลยแบบทุกคนต้องรู้แน่ๆเลยว่าฉันจะประกาศวันนี้ ก็เลยบอกว่ากะจะแบบตอนประกาศกดไง อ๋อรอกันสักครู่นะคะ <laughs> ดิฉันนางสาว ไม่ ไม่ได้หรอประกาศแบบไม่เห็นหน้าด้วย แล้วก็ทั้ง stage ก็งงๆอะไรเงี้ย อ่ะก็เลยอ่ะมาประกาศตรงนี้ แต่ทุกคนก็ไม่ตกใจอยู่ดี อ่ะ ปลอมมาก ก็ช่างเป็น stage วันเกิดที่แปลกมาก ไม่น่ามีใครมาเสียงแหบใน stage วันเกิดตัวเองแบบนี้อ่าฮะแล้วก็เมนมา อ๋อโทษโทษโทษ
เลยเหรอเลยเหรอ
เออ
โดนไลฟ์ปินอีกแล้ว
โลโลกไม่ต้องพูด
ไม่บินไม่บิน
อะไรนะ
เรียนยูเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ฮะ เออก็รู้สึก แปลกๆดีว่าแบบเอ้ยเป็น stage วันเกิดสุดท้ายนี่คือครั้งที่เท่าไหร่นะ
สี่สี่ สี่
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะสักสามสี่อ่ะมีคนมั่นใจว่าสี่ครั้งเออก็เป็นสี่ครั้งที่มีคนมาร่วมแบบ
สามสี่
ยินดีวันกับวันเกิดเราแบบเออเยอะมากๆเลยรวมถึงคนที่สุ่มไม่ได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะสุ่มไม่ได้สี่ปีอันนี้ก็ ไม่เรา
แรง
เราเห็นใจแต่เราไม่รู้ว่าเราจะช่วยยังไงเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรเราคงได้เจอกันโอกาสหน้าตามงานต่างๆเราจะมีงานจับมือใหญ่อีกเด้อทุกคน
เย้
เย้วันที่ยี่
เนี่ย ยี่สิบสอง
ไม่รู้
สองยี่สิบ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามนะคะ
สาม
ก็มาเจอกันได้ งานจับมือครั้งสุดท้าย
เฮ้ย
ใช่ค่ะ วิ่งมามามา
เอ้ยมีคนให้ทิชชู่ด้วยอะ
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใจเย็น ก็แบบจริงๆอ่ะอ่าเหมือนเล่าใน The Standard Pop ไปแล้วว่าแบบเออมันเป็นตั้งแต่กลางปีที่แล้วที่แบบรู้สึกว่าเออเขาดาวถอยหลังอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นไม่ได้รู้สึก อะไรเท่าไหร่จนมาอยู่ช่วงสักแบบ ไตรมาสแรกของปีนี้ ที่แบบว่าเกิดเหตุการณ์ว่าแบบนั่งนั่งกินข้าวอยู่ก็ร้องไห้ หรือว่าแบบเวลาอยู่คนเดียวสักพักก็ก็ร้องไห้ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเรามาถึงจุดนี้ได้ไงวะอะไรอย่างงี้ ว่าคือเราร้องไห้เราก็ต้องหาเหตุผลไงว่าเราร้องไห้เพราะอะไร ตอนแรกก็รู้สึกว่า ร้องไห้เพราะว่าทนไม่ไหวกับการอยู่ตรงนี้หรอก็ไม่ใช่ หรือว่าร้องไห้เพราะว่า ร้องไห้ดีใจที่จะออกก็ไม่ใช่ เออแต่รู้สึกว่าเออไปไปมามาพอมันก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆจริงๆมันก็รู้ตัวเองแล้วว่า มันยังไม่ได้อยากเลิกทำตรงนี้เลยโดยเฉพาะทุกครั้งที่แบบขึ้น stage ก็จะรู้สึกว่าเออชอบชอบสิ่งที่ทำมากๆชอบการทำงานเป็น บี เอ็น เค ชอบแบบทำงานมีเพื่อนเยอะๆแบบนี้แบบ มันจะมีข้างนอกที่ไหนที่ทำแล้วแบบมีเพื่อนที่เข้าใจเราทุกอย่างเพราะแบบเออเจอสถานการณ์เดียวกันกับเราทั้งหมดเยอะขนาดนี้คือมันไม่มีใครเข้าใจเราเท่านี้แล้วอะไรอย่างงี้ ถ้าเราออกไปก็เหมือนเหมือนจบมัธยมเหมือนจบม หกซึ่งก็ไม่รู้ว่า เออจะได้มาเจอแล้วก็แบบจะหา แบบมิตรภาพหรือความสัมพันธ์แบบนี้ได้จากที่ไหนอีก แต่ว่า รู้สึกว่าที่ร้องไห้ก็คือเราอยากทำตรงนี้แต่เราก็อยากอยากอยากทำอย่างอื่นเหมือนกัน ซึ่งเราเลือกทั้งสองอย่างไม่ได้มันเป็นความหงุดหงิดที่แบบ ไม่เคยรู้สึกว่าเลือกอะไรไม่ได้แบบนี้อ่ะ อืมแต่ว่ารู้สึกว่า ก็โลกไม่ได้ใจดีกับเราพอที่จะให้เราเลือกได้ทุกอย่างที่เราต้องการ อืมการตัดสินใจเสียสละบางอย่างมันก็คงเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเลือกว่า เออหนูจะพอกับตรงนี้แล้วไปหาสิ่งใหม่ทำหรือเปล่า เพราะว่า อย่างที่บอกในรายการว่าแบบเออจริงๆถึงจะทำงานไม่มองเพดานอะแต่เพดานมันตันจริงๆเพราะฉะนั้นเราควรจะเปิดประตูไว้ห้องถัดไปเพื่อเพดานที่สูงกว่าหรือเปล่า อืม อืมมันก็เลยมาถึงจุดที่ว่าเออก็ตัดสินใจว่าเออเราจะไปหา เส้นทางใหม่ไปหาเพดานใหม่แต่ว่ารู้สึกว่า คือ การมาเป็น บี เอ็น เค มันมีแบบ มันมีค่ามากๆมันคือส่วนหนึ่งแบบของชีวิตอะความคิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเพื่อ บี เอ็น เค อะมันแบบคอนเทนต์หรือว่าแค่ลงรูปมันก็คือเพื่อแฟนคลับ บี เอ็น เค ก็เลยรู้สึกว่าบางส่วนใหญ่ในชีวิตมันกำลังจะหายไปแต่ว่ามันก็ ก็ต้องยอมรับให้ได้อืม ใช่แต่ว่ามันก็จะเป็นความทรงจำดีๆต่อไปค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ support ทั้งมาใหม่แล้วก็ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกแบบเออเด็กนิสัยไม่ค่อยดี <laughs> เออ ทำอยากทำอะไรก็ทำ อยากพูดอะไรก็พูดอะไรเงี้ยก็เออ ก็ยังเป็นอยู่ <laughs> ก็ยังเป็นอยู่แล้วว่าเออ เออ อยู่ดีก็มีแม่เต็มไปหมด <laughs> มีแม่มีพ่อเยอะมาก <laughs> ก็ขอบคุณค่ะก็ฝากสนับสนุนเส้นทางต่อไปไม่ใช่แค่หนูแต่ว่าเพื่อนทุกๆคนที่จะออกไปมีเส้นทางเป็นของตัวเองด้วยค่ะ